สวัสดีครับผม อยู่กับช่องกลองแมว Channel ครับมาอีกที่อีกจุดหนึ่งอีก EP หนึ่งครับมื้อนี้ พามาเอาตอหัวเสือ บรรยากาศเป็นดินครับมื้อนี้เขาป่าเขาดงครับมื้อนี้เบิ่ง บรรยากาศในป่าครับ เอาตอหัวเสือมื้อนี้ กับทีมงานกองแมวครับทีมงานกองแมว Channel ครับไม่ทำให้ผิดหวังเอาตอยามเว้นครับค่อนข้างที่อันตรายครับ โปรดใช้แบบ ความสามารถห้ามลอกเลียนแบบครับ ต้องผู้เชี่ยวชาญต้องผู้ที่ว่า เอาเป็นครับถึงสิเอาต่อหัวเสืออันนี้ได้ครับ ไปครับพี่น้องพาไปเบิ่งครับ นี่ได้แล้วครับนี่ ครั้งหนึ่งครับ ไปครับพี่น้องไปครับนี่ พาไปครับ นักเหงาปะ แม่กระสอบอันนี้วะกระสอบ
มันน่ะ
เที่ยงนะ
มันน่ะ มันน่ะบ่ เออให้กันอยู่กับมันน่ะนั่งดู ดองสลึม
ยอดมากครับ
โอ้ยคอห้าเนี่ย
คอเอาแหละชิมแล้ว
คอห้าเนี่ย
แล้วปวดเสีย แต่แห่ไปแน่มาเกินเนี่ย
เอาลองพุตเตอร์
แล้วแม่
โอ้สองหุ่นเออ สองหุ่นเออ ซุ่มๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
เบิ่งแล้ว
เออ ซุ่มพี่น้องเบิ่งแล้ว ไปครับไปครับซุ่มดิ
เนี่ยแค่ทำเราก็เรื่องเลย
ทำข้าวลองรีฮะอีผู้เทียแต่ไปพวกลองที
เคยนะ
แม่บ่
แต่บุญตะก้อตั้งมาในบ้านเลยทีนี้
โตบ่เลย
เรื่องเฮ้ยเสื้อจีเพิ่งลึงแล้วลึงข้าวเท่าไหร่
ก่อนอันตรายเนาะ
สมัยกูคันเลยเลย
ก่อนอันตรายเนาะ
ตัวมักตัวได้คันละร้อย
เจ็บไอแล้วครับ
สคัญฮะเลย สคัญกี่กระแบะเลยคันเลย
สวัสดี
เฮ้ยกระแบะบ่
หนักไก่สิโต
ใส่อะไรฮะไปเด็ดเหรอ
ก็เกาตะลวกแล้วจับปู
เลย จับเสียงกูก็กำลังกูก็กุ้งไก่
ลองเว้ยครับ
1,200หรือ900
เอาละครับพี่น้อง ค่อนข้างขั้นตอนจุดแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วพี่น้อง
แค่เกียบแล้วคือ แค่เกียบเยอะเลย
เนี่ยกันช่วยนู้นนะ
ที่กันนี้
กันช่วยนู้นนะ
เกียบเนี่ยมันคือแค่ โอ้ขนมเปรี้ยวเลยกับเสีย ป้องได้แล้วจ้องป้องเลย ไปจ้องกระป้องเลย
ค่อนข้างอันตรายพี่น้องบ่กล้าเข้าไปใกล้ครับ
ไอ้เซ่อยู่นี่
แต่ระยะนี้ครับ
จ้องกระป้องเรือนักโดด
เบิ่งครับคนมา คนเผาครับสองคนครับ
เนี่ยมีจ้องกระป้องอย่างเงี้ย
เอาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะแทงห้างครับตอนนี้ เผาเสร็จเรียบร้อยครับ ดึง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 น้อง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  เอาละครับพี่น้อง แท่งแล้วครับพี่น้องแท่งแล้ว แท่งแล้วครับพี่น้อง สู้ให้เบิ่งครับพี่น้อง
บิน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 เอ้ยแบะแบะแบะกัน เออเลยเลยจับเลย เออจับเลยบินบินเลย
รู้เลยรู้เลยรู้แล้วเลย
กูก็รู้เลย
จัดก็พี่เลย
เรียบร้อยครับโต๊ะครับ จองอุบพวยจองอุบพวยนะ ไปครับพี่น้อง คนเบิงครับ คนจุด กำลังใจหลายครับพี่น้อง แต่ว่าคนจุดน้อยครับ มันเป็น แม่ที่ค่อนข้างอันตรายครับก็เลยบ่มีไผอยากเข้าไป เข้าใกล้ครับ เพราะว่าเอายามเว้นน้ำครับ ส่วนมากเขาจะเอายามคืน ไปครับเข้าไปใกล้ ไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง สู้ให้เบิ่ง สู้ให้เบิ่งแม่งครับ เฮ้ยกันจู้กันจู้กันจู้ ไปครับพี่น้องแม่งมากครับ แม่งหมดเลยกันไอ้แซงเลยไก
จ้องเลยว่าจาน
ทีมงานถอยสู่
ถอยถอยครับเลยถอยครับเลยวินจ้องเลย กัดเข้าลงให้
อยู่กันที่แซงกันที่แซงได้ไก
ข้าวเขาตายเบิด
เฮ้ยพี่เด่นข้างหลังด้วย ข้างหลังพี่เด่นตรงขา
แม่มันบินอยู่เทิงครับ สู้ให้เบิ่งแม่ครับ นี่ครับแม่ ตัวแม่มันบินอยู่ครับเนี่ย เห็นป่ะพี่น้อง ไปครับพี่น้อง
เนี่ยตัวเกย
ครับผม ไปกันกลับครับพี่น้อง ผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ทีมงานกองแมว Channel นำเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตาม ให้เป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้นำเด้อครับว่าให้เฮ็ดจังใด นี่คือทีมงาน กลองแมวล่าต่อหัวเสือครับ มื้อนี้ก็ ขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับผม